อะไร มาเปิดรื้อของตามอำเภอใจอย่างนี้ไม่ได้นะ อะไร แล้วนี่มันอะไรอ่ะ ทำหักเลยเหรอ ทำอะไร คืออยากจะเป็นสาวช่างซ่อมอย่างเงี้ยเหรอฮะ รื้อกันใหญ่เลยนะ ทำอะไรหายไปบ้างเนี่ย เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ อะไรอะหยิบมาแล้วก็หยิบไปทิ้งอย่างเงี้ยเหรอหืม <laughs> โอ้ my god หนูจะเอาไขควงทั้งเซ็ตเลยเหรอ อะไร มียางใช่ไหมนั่นน่ะ กัดทุกสิ่งที่มียางใช่นะ ไปไหนอะ